สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเด้อ มากินหน้าไปใส่
ไปนี้ไปเก็บหอยแดง
ปูเป้เด้
เอาไปต้มเป้ไปไปสิ
มา มา
ยัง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 
ไปพอ
แม่อยู่นี่
กันน้องสะจ้าพี่น้อง พากันย่างไปเก็บหอยเด้อพี่น้องเด้อ คือน้อง ปะเฒ่าวันเด้อพอวันขี้ที่เอ็ดพี่น้องบ้านน้ำ บ้านน้อง กบบ่ กบหรือเขียด อันนี้น้องเด้อพี่น้องเด้อ น้องที่พากันมาสอนเปิ้ลนั่นแหละน้ำลายน้ำขึ้นลาย
มามาไม่อยากตักน้อง
ย่างเร็วสัญญาตกหนอง
ไม่อยากละตกเลยแม่เปียวมาลงลงไปเอาเฮาได้เลย
หวายไม่ลงไปเอาไร ให้แก้กัดคอเลย งับคอเล็กน้อยกิลื้อเลย พากันไปเก็บหอยอยู่หนองแคมทาง
เอาหน่อยแล้วพ่อ เอาหน่อยละ พ่อเอาหน่อยละ
เพิ่นก็อยากไปน้ำปูเป้กับพี่น้อง
จับเลย
ให้อยู่น้ำป้ากับบ่อยู่
น้ำน้ำน้ำ
น้ำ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 
ป้าไม่ไปได้ มันเก่งเนี่ยมัน
อืม
ป้าเก่งยิ่งมันใหญ่ละป้า ป้าโต
พากันไปเก็บหอยอยู่น้องเด้อพี่น้อง
แม่เขาไปเก็บ
ย่างเร็ว
ไปเก็บ
ว่าลมขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เสียงลมน้องลมขนาด ลมแห้งขนาดเลย เป้น้อยดีใจขนาดเลย ปลาลุงจ้า ไปดีปลาลุงจ้าแล้วอ่ะ โหแล่น้ำก้นพ่อพี่น้องเป้น้อย พากันไปงมหอยเลยพี่น้องเอ้ย ป่าผักกะแยงพี่น้องพี่ ป่าผักกะแยงเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ป่าผักกะแยงทั้งนั้นเลย ป่างามขนาดเลยพี่น้อง สนุกก็สนอมก็เมาอยู่นี่แหละพี่น้องเด้อป่าผักกะแยง นี่ละห้องป่าผักกะแยงนี่ยาวเลยพี่น้อง ยาวขนาดเลยผมทานนักพากันไปงมหอยป้าปูเป้บ่ลงเลยลูกขึ้นมา ภาพ พากันลงงมหอย ได้หอยแล้วพี่น้อง แคมทาง
พี่น้องเอ้ย
มันยังไงหา
โอ้ได้สี่ห้าหน่วยละ
ยังไงหาตัวใหญ่ได้เฮา
อืม เป้ว่าหาตัวใหญ่ว่ะ
ยังไงนะ
หานะแม่
หาเด้อเร็วๆเว้ย
หานะแม่
พ่อพ่อเห็นหอย
บ้าลมพัด
ไป ไปลงมา
อุ้ยอีพ่อเห็นแล้วพ่อ
เห็นแล้วพ่อ
เห็นหอยเลย
เอา
ไปให้พ่อ
เอามาพ่อ
ลงมาเก็บหอย
ไอ้ตี
หายนี่แหละ เออมีแล้วเห็นแล้ว
ใช้ใช้
เฮ้ย
ใช้
ตัวน้อยนึง
อืมตัวน้อยหนึ่งกี่ตัว ตัวน้อยหนึ่งว่ะ เป้กี่ตัว ผู้โหแถวนองเฮ้ย แถวเลิก
ปล่อยโป้ก็ได้เลย
พ่อบ่บ่เห็น
มันดำๆ
พ่อพ่อบ่เห็นนะนี่
ยากชอบเลย
ค่อยหาแล้วลูก
แม่เอามาเพียงอันนี้แม่เบ็ดนี่
จะได้เบ็ด <laughs> จอนขึ้นมา อีหล่าห้ามหัวส่งพลวะขึ้น ไปจอนขึ้นเท่านั้น อ้าผักขะแยงพี่น้องเอ้ย มันเลิกมันเลิกบ่ลงบ่ลงขึ้นมา พอลงผู้เดียวเด้อ
ใช่ใช่ใช่
เอาไปเอาไปเอานี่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 หอยหอยหอยนี่หาหาไตอยู่หาไตอยู่หาเก็บเอาเลย เก็บเอาเลยแม่โอ้บุเป้เห็นหอยแหละเอ
มา
้
พ่อเห็นแล้ว
โอ้ใส่ให้ปลาลุงมึงแน่ โอ้เป้เห็นแล้ว
เอามานี่ เฮ้ย
นี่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  ปื๊ดเต็นบอกว้าจองหน่วยเลย
เสร็จแล้ว พ่อไปเสร็จแล้ว พ่อ
เอ๊ได้ละ เดี๋ยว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 นี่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  อ๋อหลายหน่วยแต่นี่ ใจคู่แล้วพอเร็ว
เอาพ่อมามาโอ้นี่นี่นี่เอาไหม
มาเอามันหลุดนะฮะเก็บเก็บเก็บ
เอานี่
ห่านเหี้ยหมดแล้ว
เออ คือ รถ ได้ไหม
พี่น้อง
ผู้เลาะแคมหัว
หอยจ้า หอยแดงจ้า
บ่ลงลูกบ่ลงมันคันนะนะขึ้นมา
ลงมาพี่
บ่มันคันคายขึ้นมาไวไว นี่นี่หอยนี่นี่หอยนี่มาไวไว เดี๋ยวฮ่าฮ่าหอยฮะ นี่นี่นี่หอยนี่หอยนี่ สองพ่อเมียนะ <laughs> ยังไม่บายไปตลาดพี่น้อง
ตลาด มาพี่มาลงงมหอยอ่ะ
บ่าวเต้สะอ้นพากันไปตลาดแรงพี่น้อง <laughs> ไปตลาด
ตลาดมาให้ปล่อยตลาด
อ่า เฮาอยากไปตลาดนะเขาบอกเพิ่นไปนำ ไปเด้อมันยะ พากันมาเก็บผักขะแยงแล้วก็บ้องพากันมาคั่วหอยเนาะตอนนี้มันมีน้ำเลย น่าจะคั่วหอยแล้วก็ตกแรงมันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ให้ไปตั้งร้อยบาทเลย
บ่ไปแล้วอีหล่ากะท่าพ่อนี่แหละลูกบ่ไปเด้อ ยานเด้อ
บ้านยัง
ยานน้ำคันกินเลย เช็ดน้ำมูกค่ะ
มามาให้ไปบู
เอ้ยน้ำบื้อ น้ำดิบหัวเด้อไปบ่ได้เด้อ
มามาให้ไปนั่งพูเลย
เออพี่น้อง มันไปบ่ได้ลูกมันไปบ่ได้มันมีหนองค่ะเห็นบ่
บอกมือแล้วมาดู ป้าได้นี่
อืม เมื่อป้าได้นี่ว่าเพิ่นเว้าใส่พ่อเพิ่นพี่น้อง
พ่อยานวะ
เมื่อป้าได้นี่ว่า
พ่อยานเลย เมื่อมาพ่อว่า พ่อยานวะ
ยันแหละจะโอ้ยแย่เลยก็เล่เล่
อืม
แม่แม่เออไม่เอารถนะแม่
อืม
เก็บไว้ที่มาเด้อ
เราอยากได้รถเมล์
อืม
หาเงินก็เด้อ งานซื้อรถก่อน
แม่เขาอยู่นะแม่
อีละ
เขาอยู่นะแม่แสงเรียกกมา
อืมอีละอยู่นำแม่แสงอีแม่ก็ไปหาเงิน
หาเงินแม่แม่แม่ซื้อรถยัง
อ๋อซื้อรถใหญ่แล้วว่าว
แม่ไปซื้อพุ่นก็ยิ้มแม่แล้วยังมา
มีบ่ตาลองหัวหางมเมา จะพอเอาลงไปน้ำเพียง
ฟ้าไม่หันแล้วก็ฟ้า
มึงบ่จินนะเพิ่นพี่น้อง งมหอย
ไปงมหอย
เออหอยจูบเอาเบิดเฮ้ย อ่าพี่น้องบ่จินนะเพิ่นก็ได้หอยมาเลยเด้อพี่น้องได้ทั้งหอยจูบ จูบก็น้อยน้อยแท้
คั่วแล้ว คั่วใส่ใบขี้หู้น้ำตาล แป้งนัว
อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาฮอนี่สนุกกับสิเดลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวจินนะสาวนุกเด้อพี่น้องลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย